아라이바카.
Didn't even get to cross.
안녕하 세 요.
안 녕하세 요
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมินจุงครับ
ผมตัวจุงนะครับ วันนี้เราจะมาทำต๊อกบกกีมีวัตถุดิบจากเกาหลีนะครับหนึ่งเลยมี
떡, 쌀떡, rice, rice 떡. 음, 떡.
ข้าวข้าวนะครับมันคือข้าวนะครับ ข้าวที่อัดเป็นแท่งคล้ายๆกับซอสเซจครับ อันนี้
Okay.
이건 슈가, 설탕.
น้ำตาลนะครับไซรูซังนะครับ ภาษาเกาหลีนะครับไซรูซัง
음, 설, 설탕.
เกาเอ่อ
이건 고추장, 고추장.
คุชูจัง
네,
น้ำตาล
고추장입니다.
เอ่ออ่าพริกพริกเกาหลีนะครับ นี่นี่พริกจากเกาหลีนะครับ อันนี้จะเป็น
간장,
คันจัง
간장.
คันจังนะครับซีอิ๊วขาวนะครับคันจังคือซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
นะครับวัตถุดิบนี้ต่อไปนะครับ
고춧가루.
คูชูการโรคูชูการโรพริกป่นแบบละเอียดนะครับ อันนี้ของเกาหลีสุดท้าย
Same 고춧가루. 좀 빅 고춧가루.
นะครับวันนี้เป็นพริกนะครับเม็ดใหญ่นะครับพริกเม็ดใหญ่อันนี้เป็นแบบละเอียดอันนี้แบบไม่ละเอียดนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ต่อไป อันนี้จะเป็น
당근.
ทางกึน
네,
ทางกึนแครอทนะครับแครอทครับ
당 근. 양배추,
ยังเบชู
양배추.
กะหล่ำนะครับยังเบชูคือกะหล่ำอันนี้
파,
สุดท้าย
파,
ผัก
네, 파.
ผักคล้ายๆกับภาษาไทยนะครับภาษาไทยเรียกผักนะครับ อันนี้เรียกผักภาษาเกาหลีเรียกผักนะครับ ต้นหอมนะครับ ปกติเราจะใช้ต้นหอมใหญ่ ต้นหอมยักษ์นะครับ ทีนี้ต้นหอมยักษ์หาซื้อยากมากนะครับ ก็เลยได้ต้นหอมไทยนะครับอ่าโอเค แล้วก็ต้มน้ำต้มน้ำร้อนให้เดือดๆก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาวัตถุดิบลงอ่าโอเค ไปดูกันเลยครับครับ
음, 만들 어 볼까요? 음, 먼저 물이 끓고 있어. 넣는 순서는 상관없습니다. 일 단
โอเค โอเคครับน้ำตาลลงหมดเลยนะครับ นี่คือตวงมาแล้วนะครับมามาใกล้ๆ
고추장,
ครับลงไปเลยซีอิ๊วขาวนะครับ บ้านเรา
고춧가루
ชิมได้ยัง
넣어줍니다.
<laughs> ยังไม่ได้นะว่าจะชิมก่อน เราต้องต้องคนๆก่อนนะครับ ให้มันละลายก่อนนะให้น้ำตาลละลายให้ทุกอย่างมันเข้ากันก่อนนะครับลองคลุกคล้ายๆกับต้มยำนะครับ เหมือนต้มยำบ้านเราเลยนะครับ นี่ใกล้ๆครับผงต้มยำนะครับ นี่ต้องให้ละลายก่อนอ่า
ขอให้ทุกคน
อ่า
양배추 넣어주면 됩니 다.
โอเค อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับมีมีพ่อครัวนะครับมีเชฟ
당근은 많이 들어가도
ใส่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปเลย
ทีนี้ 도
ผักลงนะครับ อันนี้พระเอกของงานนะครับ
이제 끓면 끓면 이거 떡 넣으면 돼요.
โอเคนะครับรอทีนี้ต้องรอให้หม้อเดือดนะครับรอหม้อเดือดเสร็จค่อยเอาข้าว
떡볶이.
ต๊อกป๊อกกี้นะครับข้าวต๊อกป๊อกกี้ลงนะครับเดี๋ยวรอให้มันเดือดๆก่อนนะครับโอเคเริ่มได้ที่แล้วนะครับ
네, 이 제
เอาข้าว
이제 떡을 넣어주겠습니 다.
ต๊อกกี้ครับค่อยๆลงนะครับอย่าเทนะครับอย่าเทค่อยๆหยิบลงทีนี้
네.
เอาลงเลยเหรอ <laughs> โหระวังเอา
다 넣겠습니다.
เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็คนดูไปดูมาคล้ายกิมจิเลย
김 치?
นะอ่ากิมจิ
음, อร่อยครับ อร่อยมากครับ 음.
นะครับเดี๋ยวเราจะรอจนกว่ามันจะเดือดนะครับนะขอดูนะครับนี่เอาง่ายๆคล้ายๆแกงส้มบ้านเรานะครับแต่รสชาติก็จะเป็นของเกาหลีนะครับเพราะว่าวัตถุดิบของเราเป็นของเกาหลีนะครับเออ
ทดสอบห้องน้ำไปลึกเหมือน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟใส่จานนะครับแล้วก็มาลองชิมดูว่า
네.
รสชาติเป็นยังไงนะครับโอเคตักเลยโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิม ต๊อกโบกีนะครับ
떡볶이.
อ่ากับมินจุงนะครับสองจานคนละจานเสิร์ฟพร้อมกับไข่ต้มนะครับต้องมีไข่ต้มใส่ลงไปปั๊บปั๊บโอเคขอบคุณครับ
ครับ
있잖아.
โอ้อันนี้คนไทยนะครับนี่เกาหลีเขาจะใช้ใช้ตะเกียบนะครับเราจะใช้ตะเกียบเหมือนกันครับตะเกียบของเราคือตัวนี้นะครับหยิบเลยนะครับ <laughs> เอาโอเคมาเดี๋ยวลองชิมดูนะครับอ่ะคุณจูชิมเลย
잘 먹겠습니다.
โอเคชิมเลยนะครับ อืม อร่อย
อร่อย
อืมอร่อย
어, 음, 이렇게 삶은 계란을 여기 얹어 서요.
อ๋อโอเค
같이.
อืม
음.
กินกับไข่
อืม เพราะว่าต้องกินกับไข่ต้มนะครับ ถ้าไม่กินกับไข่ต้มเนี่ย เนี่ยพระเอกของงานนะครับ
มา
เราจะกินแบบเกาหลีนะครับ เกาหลีกินไงนะเห็นไหม เห็นไหม
음.
ไม่ต้องเป่านะครับ ถ้ากินแบบเกาหลีจะไม่ต้องเป่า <laughs> ถ้ากินแบบไทยต้องเป่าด้วย กินแบบไม่เขากินแบบไม่ร้อนอ่ะ
맛있 다.
เรากินเลย
อร่อยครับ
อืม
음.
อร่อย
음.
มาชิตา
ครับ
มาชิตาโอเค
맛,맛 있 다
มาชิตาอร่อย
คำนี้ภาษาไทย
อร่อยครับ
อร่อยครับ โอเค วันนี้เราจะจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ คืนนี้นอนหลับฝันดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝันดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝันดีครับ
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
Didn't even get to cross.